หยุดพูดจาเหลวไหล นี่ ไอ้หนูนี่โกงอย่างแน่นอน แต่เขาเปลี่ยนไพ่ในมือได้ยังไง ฉันไม่น่าพลาดสิ มองไม่ออกเลย ค้นตัวเขา นายกำลังจะทำอะไรน่ะ การชนะหมายถึงว่าเขาโกง หลี่เสี่ยวฟานคือความหวังสุดท้ายของเรา
ไม่จำเป็นต้องค้น ฉันโกงจริงๆ
หลี่เสี่ยวฟานมันโง่ เขาคิดจริงๆหรอว่าตระกูลหวังปกป้องเขาได้ เขาจะตายอย่างแน่นอน
เธอกำลังจะทำอะไร
ฉันคิดว่ามันดีกว่าที่จะไม่ไปรบกวนคุณหลี่
ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าใจแล้ว
ไอ้โง่นี่
ทำไมฉันถึงตั้งความหวังไว้กับเขา มันจบแล้ว กล้าโกงในบ่อนของเรา เบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วจริงๆ จับตัวเขาไว้
เกิดอะไรขึ้น
หลี่เสี่ยวฟานแข็งแกร่งเกินไป
ในพริบตา วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ